ตามคำขอเลยนะคะ ก็มีคอมเมนต์ คอมเมนต์มานะคะ จากน้อง น้อง เอ่อ น้องอุ๊บนะคะ ก็แล้วกันชื่ออุ๊บเนาะ จะเรียกอุ๊บนะ เพราะชื่อมันเขียนว่าอุ๊บอะ โอเค ก็วันนี้นะคะ ก็ตามที่ในสัญญาไว้เลยนะคะ ถ้ามีคนคอมเมนต์มาขอเนี่ยนะคะเนี่ยก็จะมาต่อกันเลยนะคะ ก็จะเป็น สอนวาดรูป อี พี สองกันเลยนะคะ เราก็จะมาวาด background กันนั่นเองนะคะ ก็จะเป็น background แบบเวอร์ชันง่ายๆนะคะ easy โอเค มาเรามาเริ่มวาดกันเลยนะคะ ก็ภาพแยกนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ กดเพิ่ม layer ไปนะคะ แล้วให้ layer ที่เราเพิ่มมาคะ อยู่ใต้ layer ทุกอย่างนะคะ ยกเว้น layer ที่เราร่างอันนี้เอาไว้นะคะ ก็ ให้ทุกคนนะคะ ทุกคนจะ อันนี้เราจะวาดฉากแบบพวกธรรมชาติแบบ easy อะ หรือแล้วถ้า คลิปต่อไปนะคะเนยก็จะสอนวาดเป็นแบบเป็นพวกฉากที่อยู่ในห้องบ้างมีพวกแบบอะไรนู่นนี่นั่นบ้างนะคะ คลิปต่อไปนะคะเนยก็จะมาสอนนะคะ ก็คลิปนี้นะคะเนยก็จะมาสอนแบบวาดพวกธรรมชาติก่อนนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ เราก็ ท้องฟ้าสีฟ้านะคะ อยากได้เป็นเป็นกลางคืนก็ปรับให้มันแบบ ให้เอาสีฟ้า เอาสีน้ำเงินผสมกับสีม่วงนะคะ มันก็จะสวย อย่างแรกเลยนะคะ เราลงสีฟ้าไปก่อนเลยค่ะ แล้วจากนั้น เราก็ ปรับสี ให้สีเขียวมันเป็นสีเขียวแก่นะคะ
เวลาที่หนูลงคีย์ต่ำก็เลยเสียงสั่นๆๆนะคะ
แบบนี้
แต่ต้นทุนมาคือดีแล้วมีต้นทุนเสียงที่ดีค่ะ
แล้วก็ เราก็มันที่นี่นะคะ แล้วเราก็เพิ่ม layer
เราเห็นเขาทำแล้วมันกลายเป็น innocent อ่ะมันกลายเป็นน่ารักอ่ะ
นี่อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ให้เพื่อนๆปรับขนาดแปรงตามใจชอบเลยนะคะ ส่วนไหนก็จะปรับสุดเลยนะ ก็ให้ทุกคนนะคะ มาตัดขอบอันนี้นะคะ มันก็อาจจะดูสั่นๆนิดนึงนะ เพราะมือเนยสั่น แต่ถ้าเนยว่าใน iPad มันจะไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่นะคะ ภาพมันก็จะดูสวย
เราเราจับ
นี่ประมาณนี้ค่ะ จะเติมอะไรนี่อะไรหน่อยก็ได้นะนี่เช่นหญ้า หญ้าเราจะวาดเป็นแบบนี้ หญ้าวาดแบบนี้ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวเหมือนคลิปที่แล้วนะคะ เพราะว่า คลิปที่แล้วอ่ะ เราวาดเป็นไอตัวนี้ไง แล้วคนอ่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะวาดนานอยู่ ก็เลยคิดว่าคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยยาวสักเท่าไหร่นะคะ เพราะคลิปที่แล้วจริงๆอ่ะ ถ้าเนยไม่ได้ตัดต่ออะค่ะ คลิปมันก็จะยาวประมาณ ยี่สิบสาม นาทีเลยค่ะ แต่อันนี้เนยตัดจนเหลือแค่ สิบเอ็ด นาทีไงนะคะ ตัดส่วนที่มันไร้ประโยชน์ออกไปนะคะ อ่า แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะมาวาดก้อนเมฆ อ้าว มองไม่เห็นแปรงเนี่ยมองไม่เห็นแปรง โอเคเนยก็จะปรับให้พู่กันมันเล็กนิดนึง ให้มันดูแบบมีอะไรหน่อย นี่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  อ่ะ แล้วเรานะคะก็วิธีตัดขอบเส้นวิธีตัดขอบก้อนเมฆนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ ปรับเป็นสีฟ้าที่เข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ปรับให้ขนาดมันเล็กนิดหน่อยนะคะ เล็กกว่านี้อีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆตัดเลยค่ะ ตัดตามเส้นเลยนะ นี่ ฮึบ เราก็จะค่อยๆตัดไปนะคะ ตัดให้สวยๆนะ อย่าให้เบี้ยวอ่ะ แล้วให้ทุกคนนะคะ มาใช้คาถาวิเศษนะคะ กดลงไป ที่ก้อนเมฆสีขาวนะคะ อย่าไปกดตรงเส้นที่เราตัดนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ มาใช้แปรงนะคะ แล้วก็ปรับให้มันกลายเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ปรับให้พู่กันมันใหญ่แต่แต่อย่าสุดนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ระบายตรงด้านล่างของก้อนเมฆนะคะ อันนี้คือเนยมาให้เทคนิคในการวาดรูปเลยนะคะ เทคนิคนี้เนยเนยก็เป็นคนคิดขึ้นมาเองนะ คือ ก็ไม่ได้คิดขึ้นมาเองหรอก ก็คือเห็นเพื่อนมันระบายแล้วมันก็ดูสวยๆดี ก็เลยเอาไอเดียนี้มาใช้มั่ง คือเนยเครื่องเนยมันจะค้างๆนิดนึงนะทุกคน นั่นก็จะค่อยๆนะคะ โอ้ย ช้าเท่าไหร่เด้อ เนยก็อาจจะไม่ได้ใส่รายละเอียดเยอะนะคะ เพราะว่าคือเครื่องเนยกำลังจะบินไปแล้วอะ <laughs> ก็ถ้าอยากจะกดออกนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ กดปิดอันนี้นะคะ ปิดแบบนี้ โอเค มันก็จะหายไปแล้วนะคะ ก็เนยก็จะมาเล็งที่ท้องฟ้าตรงนี้แทน เพราะว่าเนยจะวาดดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ ที่เป็นตัวกำเนิดที่ทำให้ประเทศไทยร้อน
ทำบันไดก่อนนะทำบันไดประมาณแบบนี้อ่า
ประมาณนี้นะคะ
ไม่รู้ลองดูก่อนนะโอเคเริ่มต้นคือตรงเนี้ยมันเป็นสำหรับใส่เชื้อเพลิงความร้อนโอเคแล้วก็ต่อขึ้นมาตรงนี้
แล้วก็ เนยก็จะปรับให้มันแบบให้อันนี้คือเนยจะวาดเป็นแบบให้มันดูน่ารักน่ารักนะ
แล้วเดี๋ยว เอาใหม่นะแป๊บนึงนะต่อมาแบบนี้โอเคฮะแล้วตรงนี้ตัวเนี้ยก็คือวางเป็นคริสตัลเอาไว้ถูกต้องป่ะฮะแล้วหลังจากนั้นต่อขึ้นมาแบบนี้ทำบันไดขึ้นไปแบบนี้อ่าโอเคครับเหมือนจะดูดีแป๊บนึงนะทุบตรงนี้นิดนึงแล้วก็ทำแบบนี้อ๋อโอเคฮะตรงนี้เราก็สามารถวางคริสตัลได้ถูกต้องป่ะล่ะฮะโอเคฮะต่อขึ้นมาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอมาทำเครื่องนี้เพิ่มเติมก่อนเนาะ
น่ารักน่ารัก น่ารักมากเลยน่ารักกันหยุ่งกันหยิง กัน ทุย ประมาณนี้ โอเคคือคือดวงอาทิตย์เนี่ยมันอาจจะดูกองเกงไปนิดนึงนะคะมันก็จะดูแบบ
คือไม่รู้เหมือนกันนะว่าฟาร์มเนี่ยออกแบบแล้วมันจะเป็นยังไงทำแล้วมันจะคุ้มหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็คำว่าอัตโนมัติอ่ะมันย่อมดีกว่าเสมอฮะโอเคยอดเยี่ยมฮะคือตอนเนี้ยเราขาดสิ่งที่เรียกว่าเฟอร์มิกอีก
เด็กอนุบาล <laughs> แต่ถ้าฉันเอาจริงขึ้นมานะ ฉันน่ะก็คือเทพเจ้าเลยนะจะบอกให้
เนี่ยเวลาจะ craft นะเราขาดไอ้เจ้าอินกอตสีชมพูนี้ฮะซึ่งวิธีการทำก็คือ
อ้าวชิบหาย อ้าว เฮ้ย
เราจะต้องมาใช้เจ้าเตาระเบิดกันอีกแล้วนะไอ้เจ้าเตาเนี่ยผมเกลียดมากเลยเนี่ย
โอเค ตัดเส้นเป็นแบบนี้นะคะ
เออเกลียดมากนี่เกลียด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 แต่เราก็ต้องใช้มันนะคือมันเป็นอะไรที่เข้าใจยากตอนเนี้ยผม
มา แล้วจากนั้น เนยก็จะเล็งไปในใน
เหมือนเข้าใจแล้วหน่อยหนึ่งคือถ้าเกิดสมมติใครที่ไปอ่านวิกิพีเดียนะฮะทุกคนจะหน้ามึนกับทุกคนเลยฮะเพราะมันเป็นสูตรอะไรไม่รู้แบบ
ผิวของดวงอาทิตย์นะคะอย่าไป กดที่
efficiency เท่ากับหนึ่ง
เส้นสีเหลืองนะคะ
กำลังสอง หารด้วยแมวอะไรก็ไม่รู้สักสูตรมันคือแบบวุ่นวายเหลือเกินนะเดี๋ยวผมแปลเลยเข้าใจให้ง่ายๆแล้วกันนะวิธีการเสก
ก็เราก็จะปรับให้มันเป็นสีแดงประมาณนี้นะคะ แล้วก็ระบายช่วงล่าง
คือถามว่าผมใช้งานเป็นไหมก็เป็นนิดนึงอะนะไม่ได้เทพมากแต่ก็พออธิบายได้นะถ้าผมอธิบายผิด
คล้ายๆก้อนเมฆเลยค่ะเอ้ยอันนี้มันออกจะเป็นสีชมพูแล้ว อืม แดงเลือดเลยค่ะแดงเลือดหมูเลย
อธิบายทำคอมเมนต์ด้วยแล้วกันแต่คือความเข้าใจของผมมันเป็นแบบนี้ฮะอันดับแรกฮะเราเปิดสูตรขึ้นมาเนี่ยถ้าเรา
ค่อยๆระบายเหมือนเดิมนะ
craft แค่นี้เห็นป่ะฮะมันจะต้องใช้พลังงานสามร้อยหกสิบหน่วยถูกต้องป่ะฮะซึ่งถ้าเราใส่ gunpowder ไปเนี่ยฮะมันก็จะได้ประมาณแบบสองร้อยแปดสิบแปด
โอเค ประมาณนี้ ก็ใครจะเพิ่มเติมอะไรเป็นแบบพวกนกอ่ะอ่ะนก
ถามว่าพลังงานมันเกินไหมมันก็เกินเหมือนกันก็คือใช้พลังงานมัน
นกเดี๋ยวเนยจะเติมให้นิดหน่อยกันแล้วกัน
ก็เพียงพอแล้วโอเคป่ะฮะแล้วยังไงกับชีวิตต่อไปอ่ะอันเนี้ยมันได้สองร้อยแปดสิบแปดถูกต้องป่ะฮะส่วนไอ้เจ้าเนี่ยเขาเรียกว่าแบบเป็นตัวลดแรงนิดนึงอ่ะคือมันไม่ใช่ตัวลดแรงอ่ะเขาเรียกว่าแบบเป็นตัวดูดซับความแรง
นก วาด ประมาณนี้ นกเขาจะต้องอยู่ด้วยกันไม่สินกเขาจะห้ามอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ไม่งั้นนกเขาจะกลายเป็นเค
เนี่ยเอาเวอร์ชันอย่างสั้นที่สุดเลยแล้วกันนะฮะสมมติไอ้เจ้า gunpowder เนี่ยฮะเราใส่ไปกี่อันก็ตามมันให้พลังงานเท่าไหร่ก็ตามเราจะต้องเอาทรายเนี่ยฮะมากลบพลังงานอันนี้โอเคป่ะสมมติมันผลิตได้พลังงานห้าร้อยเราก็จะต้องเอาทรายเนี่ยมาให้มากกว่าห้าร้อยคือจะกลบเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องมากกว่าห้าร้อยงงปะงงอะดิงงอะดิก็บอกแล้วมันเป็น
เอฟซี ขำเลย รึบ รึบ นกตัวดำๆหรือเพื่อนๆจะปรับให้ นกมันเป็นสีแบบ น้ำเงินก็ได้นะคะน้ำเงินหน่อย
เข้าใจโคตรยากเลยโอเคงั้นผมทำเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะ
น้ำเงินฟ้าฟ้า
ใส่ clay เข้าไปสี่อันเทียบบัญญัติไตรยางได้เลยฮะเนี่ย
สีประมาณนี้นะคะ ประมาณเนี้ย
clay หนึ่งอันได้เหล็ก
เนี่ย สีเดียวกับ
โอเค
ที่เราใช้
อันเหล็กเข้าไปสี่
ตัด ใกล้เคียงอะค่ะใช้ตัดก้อนเมฆอะสีใกล้เคียงนะคะ
โอเคครับ สีเข้าไปทุกอย่าง
แต่เนยจะเลือกเป็นใช้สีดำซะมากกว่านะ
ตอนแรกอันเนี้ยเราใส่ไปเท่าไหร่นะผมลืม เราใส่ไปสี่ใช่ไหมแล้วเราใส่ทรายไป
นี่ลงไปเลย
สีไปทุกอย่างเลยฮะ
ประมาณนี้นะคะ
โอเคครับใส่เข้าไป
ก็เสร็จแล้วนะ
ไป
ก็
ยี่สิบ
กดเซฟเลย ไป
คือ
บันทึก พี เอ็น จี สวยๆไงสวยมาก เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิคะ คือเนยลืมไปอย่างหนึ่ง นี่
สามร้อยยี่สิบ
แตะมาที่พื้นหญ้านะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ดูดสีพื้นหญ้าที่เพื่อนๆลงไปนะคะ แต่ไม่ใช่ที่เราตัดเส้นเอาไว้นะ ปรับให้สีมันอ่อนนะคะ แล้วก็มาระบายตรงขอบๆตรงนี้ เอ้ย เดี๋ยวฉันต้องปรับให้พวกกันมันเล็กลงหน่อย
อะไรอย่างเงี้ยคือ
ประมาณนี้ แล้วเพื่อนๆก็เบลอนะคะ ใช่ คนบ้าจะเบลอแล้วเนี่ย เบลอกับเครื่องมือเบลอเนี่ยค่ะ
โอเคครับมันใช้งานได้ก็ใช้ไปนะ
จะ เป็นไง มันจะดูเหมือนแบบ
คือตรงนี้เนี่ยฮะก็คือใช้
มีแบบ ดูแบบ มีความ smooth มีความแบบมีแสง มีอะไรนู่นนี่นั่นอลังการเมื่อว่าอะไรไม่รู้อะไรนั่นแหละค่ะ <laughs> ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ ก็รู้สึกว่าจะมีน้องอุ๊ฟนะคะ ที่คอมเมนต์อยู่คนเดียว ก็อาจจะมีคนอื่นมาคอมเมนต์ด้วย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นน้องอุ๊ฟนะคะ ก็ ขอบคุณด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ